จ้าทุกๆคนมาพบพ้อสาวอำเภอเพ็ญกับสามีกับลูกมื้อนี้ อากาศบ่ดีปานใดแต่ว่าอยากพากันขี่ออกกำลังกายจักหน่อย โอ้ย มื้อนี้คนมาตกปลาอยู่สะพานแล้วจ้า มีคนไทยมาสองคน บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้กันบ่ คนเริ่มมาตกปลากันแล้ว เอาเรือออกไปเล่นกัน ตกปลามาคาเรนจ้ะ หรือทางบ้านสาวอำเภอเพ็ญเอิ้นปลาซาบะ อยู่นี่เอิ้นปลามัคคาเรน อ๋อ ไอ้ผู้นั้น ไอ้ชาวฟิลิปปินส์ ทันได้มีปลาแล้วบ่ เพิ่นคือพากันมาตกไวแท้ <laughs> ไปจ้ะ Jeg kjører litt. พาขี่เบิ่งอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ <laughs> You say hi? Hi. ไปจ้ะ เดี๋ยวพาปั่นเล่นอีก เบิ่งรอบๆ อันนี้ก็สิเป็น leilighet ที่สาวอำเภอเพ็ญว่า แล้วก็สนามเด็กเล่นเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรม โรงแรมที่สาวอำเภอเพ็ญเคยมาทำงานอยู่นี่เนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนผู้บริหารใหม่จ้ะ มันก็จะเป็นสถานีรถเมล์ แล้วก็สถานีรถไฟเนาะจ้ะ Ja.